นี่เพชรหลีบานชัน
นั่งจนปวดตูดหมดแล้ว ไม่ได้เล่นสักทีเขาเอาไปเล่นกันหมดแล้วเนี่ย
เกือบเสียเมียแล้ว
อย่ายอม เอาเลย อย่าให้เสียชื่อเพชรบุรี
อันตัวหนู
ค่ะ
เรา
ผู้ชายอันตัวเรา
อันตัวข้ามีชื่อว่าทวีศักดิ์นะ ข้ามาจากเมืองเพชร
เพชรบุรี
เพชรกันหยัด
ไม่ต้องผัดเลยไม่ต้องผัดคนเดียวไปเลย
ทำคนเดียว
เหนื่อยนะ
อันตัวข้ามาจากเมืองเพชร
เพชรบุรี
เพชรกัญญา
ไม่ต้องพา
เพชรบุรีเพชรบุรี
ไปคนเดียวก็ได้
เหงาเหงาอยู่ช่วงนี้ เบฟมีนที่ใฝ่ฝันไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ <laughs> คือเขาบอกว่าเราจะต้องทำสิ่งใดนะ
แสดงความสามารถ
แสดงความสามารถพิเศษ
แปลด้วยแปลด้วย
ไม่ต้อง
เขาพูดไทย
โอ้ปะโถเล่นอะไร
ใจเย็น
คนบ้านเดียวกัน
เรา
ไม่รู้เรื่อง
อันตัวเรานะ รำดาบได้
ไง
อยากโดนฟันไหมจ๊ะ
ท่านพี่
ฟันเก่งขนาดนี้ต้องฟันแล้วทิ้งแน่เลย
ระวังไว้ ปากอย่างเงี้ยเสร็จพี่มาเยอะแล้ว
อ่ะ
มันลำยังไงนะอ๋อให้ลำเลย
อ่ะโดนฟันซะ
รับผิดชอบด้วย
อุ้ย
เล่น
เราเป็นผู้ชาย
อ่ะ โซโล่เลยพี่
เริ่มได้
มา
ฝากเขาไว้ก็ได้
เป็นไงครับ
เสียงปรบมือดังๆ
ชมการไล่ลามจากไอ้หนุ่มเมืองเพชร
เด็กเพชร
คนเพชร
คนเพชรคนบ้านเดียวกันเลย
ลำสวย
โอ้ยไม่ต้องห่วง
พูดได้ไหมครับ
รู้เรื่อง
ไม่รู้ว่าป่านนี้ ท่านหอยกาบจะหลับไปหรือยังเนาะ
ว่าไม่ต้องถึงหอยกาบหรอกโน่นลพบุรีหลับไปแล้ว
เจ้าเมืองนี้เขาลำแปลกๆเนาะ
เอาแต่พองามเราติดเสียวอยู่แล้ว
มีติดเสียวด้วย
มันเหลืออยู่สองคน
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องเลือกเยอะ ลุกเลยแล้วกันนะเหน็บกินมานาน
เหน็บกิน
เฮ้ย
คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
Take time take time รอมาตั้งนานโอ้โห
ดึกแล้วค่ะทุกคนเขาก็อยากกลับบ้าน
จะเอาเลยไง
เอาเลย
เอาอกเอาใจเอาอกเอาใจ
เอานั่นแหละ
โอ้โห
มาอยู่ฝั่งที่ถูกต้อง สวยคนละฝั่ง คือ
จะเอาเลยเหรอ
อ้าวก็ในบทเขาเขียนว่าตอนจบต้องให้พวงมาลัยเสร็จแล้วก็จูบกัน หนูไม่ได้อยากทำนะเขาเขียนไว้
แต่บอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่าลิเกในยุคใหม่นี้เขาไม่มีจูบปลอมๆแล้วเขาต้องจูบจริงเท่านั้น
มันต้องจูบจริงๆ
จูบเลย จูบเลย จูบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยยังอยู่นี่อยู่เลย
นี่ หัวเรือใหญ่ นี่ เออมีลูกเล่น
รับ
โอ้ยทำดีๆ เอาให้แบบน่ารักน่ารัก
มีการเชือกเคี้ยวฟันด้วย
นี่ฉันว่ามันเขี้ยวจริงว่ะ
หมั่นมานานแล้ว
มาเลยค่ะ
เออ เออ
เอาเลยเอาให้เต็มที่เม้มด้วยเม้มด้วยเม้มด้วย
จูบเลยจูบเลย
เอาเลย
จูบเลย จูบเลย
ท่าน
อุ้ยเหมือนเชียร์มวยเลยอะ
พ่อ
อะไรนี่คนเขาจะจูบกัน
ท่านพ่อ ลูกสาวท่านพ่อแบบ
โหเชียร์กันขนาดนี้
ยังไงอะแบบจับหนูจับผมหนูผมจับผมแบบ
เออ
แสดงว่าลูกสาวพ่อเขาชอบลูกอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่มาก
ที่จริงนะองค์หญิงคนนี้หน้าคู่กับไอ้ชุดเหลืองนี่ว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
รออยู่นี่รออยู่
เฮ้ยฮะ
คู่นี้เขาคู่กันแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ้ยดูห้าวไม่เลิก
เราก็ใจโลเลเอ้าเอาก็เอาวะคนนี้แหละ เล็งมานานแล้ว
จูบเลย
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 เอา
เฮ้ยเล็งนาน
ไอ้รอแป๊บเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปกันไหม
เฮ้ย
จุบจุบจุบ
สรุปจะเอาไม่เอาเมื่อกี้บอกเอา
อ่ะเอาก็เอา
เออ เอาอกเอาใจ
ทำนี่ละ
เอาสำนี้แหละพอ
ลีลามากเดี๋ยวพระเจ้าตากูเอาไปแดกกันได้ โอ้ย
ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รออยู่เขารออยู่
จูบเลยจูบเลย
คนเสื้อสีขาวท่านประธานบริษัทรอถ่ายอยู่
จุ๊บ
เอ้ย
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
สบายใจ
ลายมากเลยอ่ะ
ไปได้แล้ว
อันนี้เอาจริงนะ เอาจริงนะไม่เล่นนะ
ในเรื่อง
ชอบด้วย stage girl เนี่ย